นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ ตัวละครที่ เราจะมาทำนิทานหรือว่าจะมาทำเป็นเรื่องราวต่างๆที่มีเขาเรียกว่าสัญลักษณ์นะครับที่คล้ายๆกันนะครับทีนี้เราจะค้นหาตัวละครกันแล้วกันนะครับ อ่าว่ากระต่ายกันนะครับ กระต่ายเจอแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเราได้กระต่ายตรงนี้แล้วแต่ ถ้าเรามาดูกระต่ายนะครับ ค้นหาทั้งหมดน่ะมันจะมีหลายรูปแบบเห็นไหมครับ กระต่ายเห็นไหมครับ รูปแบบเยอะแยะมากมายเลย ทีนี้เราจะ หา character นะครับของกระต่ายตัวนี้นะครับ ซึ่งเราจะเอาหลาย หลายรูปแบบนะที่เป็นลักษณะ ท่าทางนะครับที่แตกต่างกันแล้วก็หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ เราจะมาดำเนินเนื้อเรื่องนะครับ วิธีหา collection หรือว่า หน้าตาที่เหมือนกันตรงนี้นะครับ ให้ทำการ คลิกที่รูปภาพที่เราค้นหามานี้นะครับ เราอยากได้บุคลิกแบบนี้นะ คลิกขวานะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่าข้อมูลอยู่นะครับ คลิกไปที่ข้อมูลนะครับ จากนั้นแล้วดูสิ่งที่คล้ายกัน นี้นะครับง่ายไหมครับ เราก็จะได้ ตัวกระต่ายนะครับที่มีลักษณะเดียวกันเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็แบบนี้ก็ได้นะครับ ยิ้มแบบนี้ นะครับ หรือว่าไปที่แนะนำพิเศษถ้าเราค้นหาบ่อยๆนะครับที่มันคล้ายคลึงกันนะครับ มันจะมีคำว่าแนะนำพิเศษเราคลิกเข้าไปดูทั้งหมดนะครับ เห็นไหมกระต่ายยิ้มเห็นไหมครับ แนะนำทั้งหมดตรงนี้นี่ไงครับ จะเป็นคอลเลกชันของ ตัวการ์ตูนตัวนี้นะครับยิ้มแบบนี้นะครับ ดีใจ อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าเป็น นอนแบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะได้ตัวละครที่ เป็นลักษณะ เดียวกันนะครับเนาะเพื่อเราจะเป็นตัวละครดำเนินเรื่องก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นสร้างสื่อนิทาน หรือว่าจะเป็นสื่อประกอบอะไรต่างๆนะครับ เราจะให้ตัวละครตรงนี้เป็น เป็นตัวเดียวเท่านั้น แล้วก็มีหลากหลายบุคลิกนะครับ ก็สามารถนำไปประกอบตรงนี้ได้นะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะ เราได้ต้นฉบับมาแล้วนะครับ เราอยากได้คอลเลกชันมันนะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็ข้อมูลนะครับ ข้อมูลนะครับ แล้วก็ไปที่ดูสิ่งที่คล้ายกันนะครับ มันก็จะออกมาให้เราแบบนี้นะ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เกี่ยวกับ คอลเลกชันตัวการ์ตูนที่เราต้องการนะครับ เอาไว้ทำนิทานหรือว่าทำ สื่อใบงานอะไรต่างๆนะครับ ที่เป็น pattern เดียวกันนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ